สิ่งที่เล่าให้ฟังแล้วกันว่า สุดท้ายคุ้มครองอยู่ที่ 250,000 แล้วก็ที่ไม่คุ้มครองที่เหลือคือไม่คุ้มครอง แล้วก็ต้องไล่ตามเอาเองนะครับ จะได้เป็นเหมือนกับเป็น certificate ไปก่อน แล้วค่อยมาได้ เป็นสัญญา แล้วค่อยไล่คืนมาทีละนิดทีละนิด สำหรับ Silicon Valley Bank ครับ ความบันเทิงคือ เนื่องจากว่ามันเป็นธนาคารที่ Tech Startup เขาเอามาฝากไว้ ดังนั้นมันเหมือนกับเป็นธนาคารสำหรับธุรกิจ แน่นอนธุรกิจเขาไม่ฝากกัน 250,000 หรอก เขาฝากกันเป็นล้านเหรียญหรือมากกว่านั้น ความจริงคือมีแค่ 2.7% นะครับ ที่ฝากไว้น้อยกว่า 250,000 พูดง่ายๆ มีแค่ 2.7% ที่ได้คืนเต็มจำนวน ส่วน 97.3% ได้คืนแค่ส่วนเดียว ส่วนที่เหลือคือต้องไปลุ้นเอาเองว่าเขาจะได้คืนเท่าไหร่ครบเต็มจำนวนหรือเปล่า หนึ่งในนั้นคือ Circle นะครับ Roku และอื่นๆ และบริษัทใหญ่อีกหลายบริษัทด้วยนะครับ อันนี้อาจจะเริ่มเห็นแล้วว่ามันเป็นปัญหาที่ ใหญ่ นะ ไม่ใช่ปัญหาเล็กๆเลย ถึงจะมีทางออกแต่ก็เป็นปัญหาที่น่ากังวลอยู่นะครับ สำหรับสิ่งที่ต่างกันระหว่าง Silicon Valley Bank กับ Lehman คือว่าLehman เนี่ยเขาล่มเพราะว่าเขากู้เงินมาลงทุนนะครับ ก็คือ over leverage เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ กู้เงินมา มากกว่า สินทรัพย์นะครับก็คือความเสี่ยงประมาณแบบ 30-40 เท่าเลยประมาณนั้น แล้วพอปรากฏว่าพอมันไม่เป็นไปตามที่หวังก็เลยล้มละลาย แล้วก็เกิดเป็นแบบวิกฤตใหญ่มากเป็น subprime เลยนะครับ แต่ว่าสำหรับ Silicon Valley Bank อ่ะจริงๆเขาเป็นปัญหาแค่ liquidity issue เพราะว่า ก็อย่างที่เล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ไปในสไลด์แรกๆนะว่าปัญหามันเกิดจากอะไร มันไม่เกิดจากการที่เขาแบบไป over invest ที่ไหน over leverage ที่ไหน แต่เกิดจากการที่เขาโฟกัสไปที่ tech investment tech sector แบบเต็มๆ แล้ว tech sector มัน slow down อยู่ตอนนี้ แล้วก็เคราะห์ซ้ำกรรมซัดจากการที่ไอ้ตรง เฟดมันเพิ่ม interest rate ด้วยนะครับ สุดท้ายก็เลยเจอปัญหา illiquidity ไป แล้วก็เจอ bank run และอื่นๆตามมา สุดท้าย ปัญหาไม่ได้เกิดจากการที่บริษัทไม่มีเงินเหลือแล้วนะครับ มีเงินอยู่ แต่ว่ามันไม่มีสภาพคล่องแค่นั้นเอง FDIC ก็เลยต้องกระโดดเข้ามาแล้วก็ liquidate แล้วก็ปิดกิจการตรงนี้ไปนะครับ สุดท้ายข้อข่าวดีคือ มันจะไม่รุนแรงเท่า Lehman เพราะว่ามันยังมีเงินที่จะคืน แล้วก็คืนอาจจะคืนด้วยอัตราส่วนที่สูงพอสมควรด้วย อันนี้คือสิ่งต่างกันออกไป แต่ domino effect มีแน่นอนนะครับ จะใหญ่จะเล็กขึ้นอยู่กับว่า FDIC แล้วก็ทางการจะสามารถจัดการตรงนี้ได้ดีแค่ไหน อันนี้พูดเลย มันอยู่นอกเหนือ control ของเรา แต่มีแน่นอน domino effect ที่ว่าคือผมบอกไปแล้วว่า เขาคุ้มกันคุ้มครองแค่ 250,000 250,000ให้ตายเหอะ ถ้าเกิดใครไปเปิดบริษัทที่นู่นจะรู้ว่า 250,000แล้วแต่สเกลบริษัท แต่ต่อให้บริษัทเล็กๆเลยนะ 250,000 2 เดือนก็หมดแล้ว บริษัทไซส์กลาง 250,000เดือนเดียวก็หมด บริษัทไซส์ใหญ่ไม่ต้องว่าอะไรอ่ะ 250,000ใช้ได้ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์หมดนะครับ คือ มันน้อยมาก อันนี้ปัญหาจะตามมาละว่าคนที่ฝากเงินที่เป็นกิจเนื่องจากว่า Silicon Valley Bank อ่ะ คนที่ฝากเงินไว้ตรงนี้ส่วนใหญ่เป็น Tech Startup เป็นกิจการ ที่เขาต้องเอาเงินมาจ่าย เงินเดือนพนักงานหรือจ่ายระบบค่าระบบต่างๆ คำถามคือ เขาจะเอาเงินจากไหนไปจ่าย ในเมื่อเงินมันถูกล็อกไว้แบบนี้นะครับ อันนี้คือโดมิโนที่เตรียมรับได้เลยว่ามันมาแน่นอน โดมิโน สำหรับอันนี้สิ่งที่มันใกล้ตัวเราอาจจะเป็น USDC ที่เห็นแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟัง แต่ว่าสำหรับผมอะ USDC ผมอะไม่กังวลเลย ผมกังวลบริษัทอื่นมากกว่า บริษัทเล็กใหญ่อะไรต่างๆที่เป็น Tech Startup อะตอนนี้คือเขาผมพูดเลยว่าอยู่ในสถานะที่ panic เลยนะ นอนไม่หลับแล้วนะตอนนี้ผมว่า เขาอาจจะได้คืน 250,000 เขาต้อง ถ้าเกิดเขาฝากเต็มๆอยู่ที่ธนาคารนี้ธนาคารเดียวเลยนะ หรือเป็นธนาคารหลักอะ เขาวิกฤตเลย แต่ถ้าเกิดเขามีการกระจายความเสี่ยงฝากไว้หลายๆธนาคารเขายังโอเคที่อ่ะไปเอาดึงเงินจากธนาคารนู้นนี้มาใช้ก่อนแล้ว พอถึงเวลา FDIC เขาไอ้ liquidate ไอ้ตัวสินทรัพย์ของธนาคารเสร็จได้คืนมาพอดี ทุกอย่างก็เป็นไปได้ต่อ สุดท้ายขึ้นอยู่กับ แต่ละบริษัทเลยว่าเขาบริหารความเสี่ยงเรื่องของการกระจายสินทรัพย์ตรงนี้ไว้ดีแค่ไหนสองขึ้นอยู่กับ FDIC เขา ทำการคืนเงินได้ดีแค่ไหน แล้วก็รวดเร็วแค่ไหนนะครับ อันนี้อยากจะให้ประเมินแล้วกันว่า Domino Effect เนี่ยเกิดแน่นอนเพราะว่า 97.3% ของบริษัท ของคนที่เอาเงินมาฝากที่เนี่ย เขาได้คืนไม่เต็มจำนวนนะครับ ก็อันนี้ให้ประเมินต่อแล้วกัน อันนี้สำหรับผมอ่ะเป็น concern ที่ทำให้ผมมาโพสต์เมื่อคืนตอนตี 2เลยแหละ คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้น อันนี้คือผมทำสไลด์ไม่หมด แต่ว่าก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังปากเปล่าแล้วกัน USDC ก็เลยเป็นหนึ่งในเจ้าที่เขาประกาศมาว่าเขาฝากเงินไว้ใน Silicon Valley Bank อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ตอนแรกเขาก็ยังไม่ได้บอกอะไร เขาก็แค่บอกว่ามีฝากไว้ประมาณหนึ่ง โดยที่เขาเล่าให้ฟังก่อนว่าเขามีการฝาก 25% ของ Reserve ทั้งหมด 3.5 billion ตรงนี้ฝากไว้ 25% ไว้ในธนาคาร 6 ธนาคาร หนึ่งในธนาคารที่เขาฝากไว้คือ Silicon Valley Bank ซึ่งถ้าเกิดคูณ 25% เข้าไปก็ประมาณ 11 ล้าน 12 ล้าน ประมาณ 13 ล้าน ประมาณนั้นแหละ13 พันล้านเหรียญสหรัฐ ปรากฏเขาเปิดเผยมาหลังจากนั้นนะครับว่าเขาเอาไปฝากไว้ที่ Silicon Valley Bank 3.3 พันล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งก็เยอะนะครับ ถือว่าเยอะในเงินที่มันเป็นจำนวนเงินจริงๆ แต่ถ้าให้ลองคำนวณ กับ reserve ต่างๆ กับอะไรต่างๆ ที่เป็นเปอร์เซ็นต์จริงๆอ่ะ 3.3 พันล้านเทียบกับ reserve ทั้งหมด 43.5 จริงๆ มันอยู่แค่ประมาณ 7-8%เท่านั้นเอง พูดง่ายๆ USDC ตอนนี้ 1 เหรียญมันถูกค้ำด้วยเงิน 92 หรือ 93 เซนต์ คราวนี้ก็เลยเกิด panic นะครับว่าเฮ้ยเงินค้ำมันหายไปนะครับ งั้นแสดงว่า USDC มันไม่สามารถ peg ไว้ได้แล้วสิดังนั้นคนก็เลยแห่เทขาย USDC กระหน่ำเลยนะครับ ก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่ USDC unpeg ไป 0.88 อะไรแบบนี้ อันนี้จะบอกว่ามันเกิดเป็นเหตุ panic นะ panic ส่วนตัวแล้วกันส่วนตัวคิดว่ามันคือ panic เพราะว่าถ้าเกิดคำนวณเรื่องของcollateralize ก็คือการค้ำประกันน่ะ หลักทรัพย์ค้ำประกันตรงนี้จริงๆมันเหลือเฟือ มัน ต่อให้ขาดทุนอ่ะมันก็ขาดทุน 8% อะไรเงี้ยมันไม่ควรจะลงต่ำกว่า 0.92 แต่คนเนี่ยเจ็บปวด จาก สิ่งที่เกิดขึ้นกับ UST และ Luna อันนี้ผมพูดเลยว่าเกี่ยวข้องกับตรงนี้โดยตรง เพราะว่า คนยังไม่เอาจริงๆ คือมันไม่ใช่ทุกคนที่สามารถแยกแยะได้ว่าการที่ไอเหรียญ USD stable coin มัน unpeg มันเกิดจากอะไร มันเกิดจาก algorithmic มันเกิดจากpartial collateralize มันหายไปหรืออะไรก็ว่ากันไป แต่ละอัน stable coin ที่มันร่วงลงไปอ่ะ ที่มัน depeg อ่ะมันล้วนเกิดจากคนละสาเหตุกันทั้งนั้น แต่สำหรับ USDC มัน unpeg จากการที่มันตรงนี้แหละ คือพูดง่ายๆเลยนะ ต่อให้ 3.3 พันล้านเหรียญมันหายวับไปเลยอ่ะ มันก็ยังควรอยู่ที่ 0.92 อยู่ดี ประมาณนี้แล้วกัน ก็แต่ว่าย้อนกลับไปแล้วกัน คือคนเขากลัวว่าสุดท้าย UST มันจะเหลือ 0.01 แบบที่เอ๊ะสุดท้าย USDC มันจะเหมือน UST ไหมที่เหลือ 0.01 คนก็เลยแห่เทขายก็คือ panic sell กันไป แล้วสุดท้ายมันก็เด้งกลับมาหน่อยหนึ่งนะครับ ซึ่งถามว่าUSDC อ่ะมัน reflect กับ Luna UST หรือเปล่า อันนี้บอกเลยว่าไม่ใช่นะครับ จริงๆมัน reflect กับสิ่งที่เรียกว่าIon Finance มากกว่า ไม่รู้ใคร ใครอยู่ในยุค Polygon นะครับ ก็ไม่ได้นานหรอก มันจะมี Ion Finance Titan นะเนาะ มันเป็น stable coin ที่ถูกcollateral ด้วย 2 อย่างด้วย 3 อย่างแล้วกัน ด้วยตัว stable coin รวมกับด้วยตัว Titan นะครับ แล้วปรากฏว่าตัว Titan มันถ้าจำไม่ผิดมันค้ำประกันไว้ที่ 25%มั้ง ปรากฏ Titan มันล่มครับ มันล่มสลาย คนไอตัว 1 เหรียญมันก็เลยมูลค่าเหลือแค่ 0.75 แต่คนก็panic ไม่รู้ คนก็เทขายไปถึง 0.5 อะไรอย่างนี้เลยนะครับ ปรากฏว่าสุดท้ายไอตัว ION ก็สามารถ แลกคืนได้ด้วย 0.75 ใครซื้อไปตอน 0.5 ก็ได้เงินไปฟรีๆอะไรเงี้ย เหมือนกันจริงๆแล้วมัน มันเหตุการณ์เดียวกันกับไอตัว Ion Finance นะครับ คล้ายๆกันแล้วกัน มันจะต่างตรงที่ว่าไอตัว Titan ของ Ion Finance อ่ะมันถูกล่มสลายจาก Algorithmic แบบเดียวกับ UST เพียงแต่ Ion Finance มันโชคดีตรงที่ว่ามันมี stable coin มาค้ำประกันด้วยอยู่ประมาณนั้น